สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้แท่ง day นั้นจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จบเป็นแท่งเขียวแล้วก็แท่งเขียวเต็มแท่งค่ะทุกคน มีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะคะในส่วนเมื่อวานค่ะกราฟนะหรือว่าตลาดในส่วนของตลาดอเมริกาตั้งแต่ในส่วนของตอนเช้าตลาดเอเชียนั้นขายนะคะหรือว่า sell ไปค่ะ ตลาดบ่ายนะคะ ยุโรปซื้อแล้วก็อเมริกาซื้อต่อค่ะทำให้เช้าวันนี้นะคะจบเป็นแท่งเขียว พี เอ buy ต้องบอกว่า Day พี เอ buy รอบสองค่ะ ตามที่คาดการไว้เลยนะคะแล้วก็แพมก็บอก วี ไอ พี ว่าเนี่ยกราฟกำลังบีบนะคะในส่วนของ เอช สี่ และตลาดกำลังเลือกทาง ปรากฏว่าเช้าวันนี้ชัดเจนค่ะ ตลาดเลือกทางเรียบร้อยแล้วนะคะ เด่นมีแรง buy ค่ะเป็น พี เอ buy รอบสองแล้วบวกกับเทรนขาขึ้น เป็นรูปแบบของกราฟที่บีบสามเหลี่ยมแล้วก็ เอช สี่ นะเลือกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าเช้านี้ดันมาจบที่ area มุมพอดีนะคะหรือว่า area แนวต้านพอดีนะคะ ราคา สี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีการย่อเล็กน้อยแล้ววันนี้ถามว่าเลือกเทรดหน้าอะไรเลือกเทรดหน้า buy จ้ะวันนี้มีโอกาสที่กราฟนั้นดันราคากลับขึ้นไปนะคะ high ด้านบนจะอยู่ที่ ตรงราคาโซนนี้นะคะประมาณ แปดศูนย์แปดห้า อ่าแปดสิบถึงแปดสิบถึงเก้าสิบ ตรงนี้ ซึ่งอยู่ที่ว่าตลาดพอไปถึงตรงนี้แล้วอาจจะมีการย่อหรือพักตัว และถ้าเขานะคะมีการซื้อต่อก็จะดันราคากลับขึ้นไปได้ดังนั้นเช้าวันนี้ชัดเจนค่ะเลือกเทรดหน้า buy นะคะในส่วนของ time frame week ค่ะจบเป็นแดงสั้นกว่าแสดงว่ากราฟยังเลือกเทรนขาขึ้นไม่แน่นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับ week กันเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นรับ day นะคะในส่วนของ เอช สี่ ค่ะ เช้าวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปคือกราฟเลือกทางและบีบสามเหลี่ยมซึ่งโค้ชแพมก็ชัดเจนกับ วี ไอ พี ว่าเดี๋ยวบีบสามเหลี่ยมนะเดี๋ยวก็เลือกเลือกทาง แต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้ก็แบบโอ้โหซื้อจัดเลยนะแล้วปรากฏว่าเดี๋ยวมาชนที่ area แนวรับ วันนี้ก็แพมคาดการว่าถ้าสมมติว่ากราฟทองนะคะไม่ต่ำกว่า area แนวรับนี้นะคะก็จะราคากลับขึ้นไป เช้าวันนี้เลือกเทรดหน้า buy ค่ะชัดเจนนะเดี๋ยวอาจจะต้องรอแท่งเทียนรอกราฟก่อนนะคะ ว่าตลาดจะเบรกราคาไหนยังไงเอ่อเราก็ที่สำคัญค่ะจะย่อถึงไหนยังไงนะคะ ก็มี สอง จุดค่ะแนวรับนะคะ วันนี้งานง่ายค่ะอย่างที่บอกไปว่าแพมก็ชอบงานง่ายว่าแพมชอบงานยากว่าแพมจะแบบว่ารอก่อนเออรอจนกว่ามันจะชัดค่ะอย่างที่บอกไปวันนี้งานง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้ากราฟมีแรงขาขึ้นก็จะทำให้ day นั้นจบเป็นเขียวก็จะมีโอกาสราคาขึ้นไป เป้าหมายจุดแรกก็อยู่ที่ราคา สี่หนึ่งหกศูนย์ สี่หนึ่งหกห้า และถ้ามีแรงมากพอก็จะกลับขึ้นไป สี่ นะคะอ่าสี่หนึ่งเก้าศูนย์ สี่หนึ่งแปดศูนย์โซนนั้น แล้วก็มีแรงมากพอจะกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้ง สี่สองสี่ห้า สี่สองสี่ศูนย์นะคะ อ่าดังนั้นวันนี้ชัดเจนเช้าวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะคะ เดี๋ยวรอแท่งเทียนก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าไม่แน่ใจว่าตลาดอาจจะแบบมีการย่อหรือพักตัวแล้วสลับแท่ง อาจจะช้านิดนึงแล้วสุดท้ายตลาดก็ซื้อกลับแล้วก็ดันราคากลับขึ้นไปเลยนะคะ นี่คือ สอง แนวรับถึงเช้าวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่านะคะยินดีกับทุกคนนะที่รอได้นี่แหละค่ะที่โค้ชแพมบอกว่าเออมันต้องรอนะรอ เพราะว่าถ้ากราฟไม่ชัดอะค่ะมันมันจะออกอะไรก็ได้คือตลาดอะเป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าชัดแล้วก็มันก็จะเล่นง่ายนะคะอย่างที่บอกไปวันนี้อะแผนมันการเทรดวันนี้เลือกเทรดหน้า buy ชัดเจนค่ะเดี๋ยวรอแท่งเทียนก่อนนะคะเช้าวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะย่อสัก เอ็ม ห้า หรือว่าดันราคาขึ้นไปเลย หรือว่าจะพักตัว หรือว่าจะสลับแท่งก่อนเกาะกลุ่มแท่งก่อนแล้วก็ดันราคาขึ้นไปนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ